Mayaṃ bhante mahātheraṃ vandāma. Mayaṃ bhante mahātheraṃ vandāma. Mayaṃ bhante mahātheraṃ vandāma.
ตั้งใจฟังให้สำเร็จประโยชน์นะครับ โปทเกสุจะยังสิปปัง ปรหัตเถสุยังธนัง ยะถากิจเจสมุปปันเน นะตังสิปปัง นะตังธนัง ความรู้อยู่ในหนังสือ ทรัพย์ของเราแต่ไปอยู่ในมือของผู้อื่น เขายืมมั้ง คราใดเกิดกิจขึ้น ทรัพย์และความรู้นั้นก็ใช้ไม่ได้ ไม่สำเร็จประโยชน์นะครับ ทีนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องทรัพย์ของโยมง่ายๆ นะ ทรัพย์ที่มีอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้เป็น คือเป็นของตนเองแต่ไม่ได้อยู่กับตัว อยู่กับใครก็ไม่รู้ อาจจะไม่เกิดคุณนะครับ อาจจะเกิดโทษก็ได้ เวลาไปทวงบ่อยๆ นะ ทวงไปทวงมาบางทีทะเลาะกัน มีปัญหากันก็ได้เนาะ กลายเป็นที่มาแห่งอกุศลมากมาย ก็เลยไม่เกิดคุณ ส่วนความรู้ ความรู้ที่คิดว่าเราได้นะ แต่ว่ามันอยู่แต่ในหนังสือ เราไม่คิดจะทำให้มันเป็นของเรา นะ มีเต็มไปหมด อยู่ในหนังสือเล่มโน้นเล่มนี้ กองไว้ ห่อกล่องไว้ ส่งไปเก็บไว้ ตุนไว้ สะสมไว้เพียบไปหมดนะครับ แต่เวลาที่จะต้องใช้ มันก็ไม่มีอยู่กับตัว นึกอะไรก็ไม่ออกนะ ความรู้เคยผ่านมาบ้าง แต่ไปเก็บไว้แต่ในหนังสือ ไม่ได้เก็บไว้เป็นของตนเอง ก็ไม่เกิดประโยชน์ได้นะครับ เรามาเรียน ตอนนี้พวกเราศึกษากัน ความรู้ที่เราได้ยินได้ฟังเนี่ย เป็นความรู้ของท่าน ความรู้ของพระพุทธเจ้า ความรู้ของพระอรหันต์ทั้งหลาย ความรู้ของท่านผู้นำสืบทอดทั้งหลายนะ ที่สืบทอดกันมาตามลำดับนะครับ แต่ยังไม่ใช่ความรู้ของเรา ต้องเพียรพยายามทำให้มันเป็นของเราให้ได้นะครับ แต่ละ เนื้อหาแต่ละวิชาโดยเฉพาะช่วงนี้ เราก็ศึกษากัน ถือว่าเป็นส่วนสำคัญที่จะ เอาไปต่อประโยชน์ให้ยิ่งยิ่งขึ้น นะ ถ้าตรงนี้ไม่ได้ ข้างหน้าก็รู้ได้เลยว่าไม่ได้แน่ๆล้มเหลวแน่ๆแต่ถ้าตอนนี้ได้ ข้างหน้าก็มีโอกาสจะได้แต่ก็ต้องเพียรกันต่อไป พยายามกันต่อไป ทำให้ เก็บไว้สามารถเก็บไว้เป็นสมบัติติดตัว เป็นปัญญาเป็นความรู้แก้ปัญหานำพาชีวิต ให้เป็นไปอย่าง เหมาะสมในคราวนั้นๆถูกต้องในคราวนั้นๆอันนี้ก็จะสำเร็จประโยชน์นะครับ นี่ก็เลย พยายาม หยิบยกเอาคาถานี้มากล่าวให้ฟังเพื่อให้ท่านทั้งหลายมีกำลังใจที่จะเพียรพยายามทำให้สำเร็จนะครับ นะโอกาสก็มีเวลาก็มีมาก นะ เอื้ออำนวยสะดวกทุกอย่าง แม้ว่า จะมี สถานการณ์โรคระบาดอยู่ แต่เราก็ มีวิถีชีวิตที่ ค่อนข้างจะห่างอยู่นะครับ ห่าง แล้วก็มีรูปแบบชีวิตที่ อยู่กับประโยชน์ นะอยู่กับการดูแล ชีวิตจิตใจสติสัมปชัญญะความไม่ประมาท นะ แม้ว่าจะต้องหมดเวลาลง ด้วย กฎ สัจธรรมของชีวิต นะซึ่งเราก็ไม่อาจรู้ได้เนี่ย เราอยู่กับกุศลเราอยู่กับ พระสัทธรรมอยู่แล้วปลอดภัยต่อไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะปลอดภัยด้วย แต่เราต้องทำความรู้ให้เป็นของเราให้ได้ก่อนนะครับ ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ ยังประโยชน์ตน ประโยชน์ผู้อื่น ยังไตรสิกขาและกุศลธรรมทั้งหลาย ให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเทอญ
สาธุสาธุสาธุ